โอ้ ช่วงนี้ไปตรงไหนก็จะมีแต่คนกางเต็นท์แบบนี้นะคะ อุ้ย เราไม่ได้กางเพราะว่าเรามา late time แล้ว ดูดิ เอ้ย ดอกไม้สวยอ่ะ บรรยากาศดีเวอร์ ดูกางกางเต็นท์ตรงนี้ ดูดิ กางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็ชม ชมดอกไม้ตรงนี้ โคตรดีเลยอ่ะ ดูสิ อ้ายน่ารักจังเลย 귀엽다. 귀엽다. นี่ ว้าว นี่นะ เนี่ย 귀엽다, 오빠. 네. 귀엽다. 아, 귀여워. 아,
사진에 막 생각나네.
맞아. <laughs>
나중에 의자도 가져오면 되겠다.
เออ 의자 샀어요.
집. 어.
เนี่ยก็ทุกคนก็จะมาแบบสวีทกันอย่างนี้นะ เนี่ย ดูดิ สองผัวเมีย ดูดิทุกคน คือตรงนี้มานะ มีแต่คนแบบเป็นครอบครัวบางแล้วก็เป็นสองผัวเมีย ดูดิบรรยากาศดีมากเลยทุกคน เนี่ย ทุกจุดเลย เออมัน จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ สวนสาธารณะหรือตามทะเลตอนนี้คือจะมีแต่อย่างเงี้ย จะมีแต่คนกางเต็นท์กันอย่างนี้ แทบทุกที่ คืออากาศดีมาก เฮ้ย สดชื่นมากเลยอืมคนก็จะกางเต็นท์กันอย่างนี้ เราไม่ได้กางเต็นท์เพราะว่าเรามา late time แล้ว แล้วก็เต็นท์ของเราก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง โอป้านี่ I want to go สดชื่นเนาะชัวร์สบายอ๋อดูสิเนี่ย มีลมนะ ลมเย็นไม่ร้อนเลย อากาศดีมาก เนี่ย ทุกคนก็จะมานั่งอย่างเงี้ย คิ้วดูดิ คิ้ว นั่ง นี่ดอกไม้สวย เนี่ย สวยจัง
저기 가서 앉자.
อันจะขายโอ
응, 앉아.
อันจะไป โอป้าไม่ยอมกางเต็นท์อ่ะ อืม ขี้เกียจเก็บ
야,
<laughs> ออฟเลซี่
말라 도 이 새끼야. 응? 야.
เอาเราก็เอาเต็นท์มานะ แต่เราไม่ได้กาง เพราะว่าขี้เกียจเก็บ
여섯 시인 데 벌 텐트를 쳐.
late เวลา late time already
예.
เรามาเรามาช้าเกิน เรามาสายแล้ว ถ้าเราไม่กางเต็นท์ที่นี่ก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งอย่างนี้นะ มีเยอะไปหมดเลย มีจุดให้นั่งต่างๆ คือเต็มไปหมดเลย ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องกางเต็นท์แต่ว่า feeling เรากางเต็นท์คือมันมันดีกว่าไง กางเต็นท์คือแบบ เออ คนละ feeling กันไง เออ มันได้นอนด้วยไง นอนชมบรรยากาศ เนี่ยก็ทุกคนก็จะอยู่ อยู่ตามต้นไม้อย่างนี้กันนะ ดูสิ โอ้ ดูดอกไม้ สวยเนาะทุกคน สวยอ่ะ เฮ้ยดิสวยจัง โอ้ย สวยอ่ะ 이뻐요 ว้า 이뻐요 ว้า นี่คุณชายนะคะ คุณชาย <laughs> โอ้ย คุณชายต้องซื้อกล้องให้ใหม่แล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย